สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อป้าหนุ่ยค่ะ อดีตเคยเป็นครูสอนโรงเรียนเอกชนนะคะ ตอนนั้นสอนอยู่ประมาณ สิบสาม ปี แล้วก็สมัยก่อนนี้การสอนเนี่ย ก็จะใช้กระดานดำ ใช้ชอล์กเขียน จะเกิดอาการแพ้ฝุ่น ตาจะเจ็บอยู่ประจำ บางครั้งอยู่เวรที่ถนน ส่งเด็กขึ้นรถเมล์ก็จะโดนลมโดนแดด ตาเนี่ยสู้แดดไม่ได้ โดนฝุ่นตาก็จะเจ็บ คัน มีอาการคัน พอขยี้ตาขาวก็จะปิดตาดำหมดเลย เจ็บมาก หลังจากนั้นก็ลาออก ลาออกเมื่อปีสามสามนะคะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ลาออกมาก็พอดีมาทำกิจการส่วนตัวเป็นแม่ค้าขายกาแฟ คือพี่มาขายกาแฟอยู่ที่ท่าน้ำพระพิกุลนะคะ พอดีวันหนึ่งน้องแอร์เข้ามาทำบุญนะคะ ก็เดินลงมาที่ท่าน้ำมาเจอร้านพี่ มาเห็นพี่ตาแดงๆ เขาก็เลยเข้ามาคุยด้วย ถามว่าตาพี่เป็นอะไร พี่บอกตาพี่เป็นต้อ เป็นมาหลายปีแล้ว เป็นประมาณยี่สิบปีน่าจะถึงนะคะ เป็นต้อ น้องเขาก็เลยแนะนำให้พี่ทานลูทิเนสกับน้ำมันรำข้าว ก่อนหน้าที่จะมาทานสองตัวนี้ เคยไปพอตาเจ็บมากๆก็ไปหาหมอนะคะ ไปโรงพยาบาลเขาก็ตรวจตาตรวจอะไร แต่พยาบาลก็บอกว่าคุณป้าตาเนี่ยขนาดเนี้ยหมอยังไม่ลอกให้หรอก เขาต้องรอให้ปิดตาดำก่อน ถึงจะลอกให้ ก็เลยยังไม่ได้ไปอีก หลังจากที่ทานไปประมาณ สามสี่ กล่อง รู้สึกตาก็ดีขึ้น มองเห็นไกล แล้วก็ไม่ค่อยมีอาการคัน ไม่แสบเหมือนเมื่อก่อน ก้อนเนื้อที่เคยเป็นอยู่ มันก็ลดลง วิธีการทานนะคะ ก็ทานน้ำมันรำข้าวสองเม็ด ลูทีเนสหนึ่งเม็ด มื้อเช้า แล้วก็มื้อเย็น ก็น้ำมันรำข้าวสองเม็ด ลูทีเนสหนึ่งเม็ด วันหนึ่งก็ทานสองเวลา คือตอนที่ทานสินค้าตัวนี้อยู่นะคะ พอดีลูกชายกลับมาบ้านก็เลยบอกเขาว่า เนี่ยแม่กินลูทีเนสกับน้ำมันรำข้าวอยู่เนี่ย ราคาเท่านี้ ลูกชายก็เลยบอกแม่โดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย หลอกให้กินอะไรหรือเปล่า ก็เลยบอก ก็แม่ลองดูแล้วมันดี เขาก็เลยลอง search ดูในเน็ต เออว่าแม่โดนหลอกหรือเปล่า ผลิตภัณฑ์นี้มีคุณค่ายังไง แล้วก็ค่าสินค้าสินค้าเนี่ยแพงเกินไหม แม่โดนเขาหลอกไหม ก็ปรากฏว่าลูกชายดูแล้ว ลูกชายบอกว่า โอเค แม่ทานได้ ถ้าดีแม่ก็ทานต่อไป น้องMiMiก็ แนะนำให้เป็นสมาชิก นะเพราะว่าเป็นสมาชิกก็ยังจะได้ผลประโยชน์จาก ตัวนี้ ได้แล้วก็ได้สามารถแนะนำคนอื่นใช้ด้วยเพราะผลิตภัณฑ์ของที่นี่ก็มีหลายอย่างมีกาแฟเกี่ยวกับหัวเข่า นะคะเข่ากาแฟ เกี่ยวกับลด น้ำหนัก นะคะก็อยากจะบอกต่อ เพื่อนๆหรือคนที่มีปัญหาเหมือนกันเนี้ยลองทานดู แล้วจะรู้ว่าได้ผล นะคะ ก็จะทานต่อไปจนกว่าจะหายนั่นแหละขอบคุณนะคะ